ในภาษา JavaScript ครับ เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อแปลงข้อมูลวันเดือนปี เป็นภาษาไทยได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้ไลบรารีนะฮะ จากตัวอย่างนะครับ ผมทำการสร้างตัวแปร date นะครับ หรือว่า object date ขึ้นมาเนาะ ซึ่งมีการจัดเก็บข้อมูล ปี เดือน และก็วันที่ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นตัวเลขทั้งหมด แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คืออยากจะแปลงตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นข้อมูลวันเดือนปีที่เป็นภาษาไทยนั่นเอง โดยวิธีการแปลงนะครับ ก็จะเข้าไปที่ตัวแปร date เนาะ แล้วก็เรียกใช้คำสั่งก็คือ to local date string นะครับ วงเล็บเปิดปิด ด้านในก็จะใส่ชื่อย่อประเทศหรือว่ารหัสประเทศครับ ในนี้เราต้องการอยากจะแปลงข้อมูลให้เป็นวันเดือนปีภาษาไทยเนาะ ก็จะระบุเป็น th นะครับ ปีกกาเปิดปิดจะเป็นการตั้งค่านะครับ อย่างเช่น year เป็น numeric นะครับ ก็คือถ้าแสดงปีเนี่ยเป็นตัวเลข ส่วน month นะครับ เป็น long ก็คือเอาชื่อเดือนเนี่ยเป็นชื่อเต็มนะครับ ส่วน day ก็คือเป็น numeric ก็คือเป็นตัวเลข หลังจากที่แปลงเรียบร้อยนะครับ ก็จะเก็บผลลัพธ์จากการแปลงเนี่ยลงไปที่ตัวแปร result และผมก็จะทำการแสดงข้อมูลในตัวแปร result ออกมานะฮะ โดยข้อมูลชื่อเดือนนะครับ เราสามารถแปลงให้เป็นชื่อย่อได้นะครับ ก็มาตั้งค่าในส่วนของ month เปลี่ยนจาก long เป็น short นะครับ ก็จะได้ข้อมูลชื่อเดือนเป็นตัวย่อนั่นเอง